ลาบเนื้อพี่น้องจ้า เป็นตอนเป็นตอนได้แม่ว่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าดโต จะแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มา มาพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกัน โต โต
เข้ามาแม่ บักพริก
โรยลงไป
พริก กินเลยจ้ะ สวัสดีเอาโลด
มาจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มา มา มาพี่น้อง ป้า <coughs> โต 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 มีแต่ตอนใหญ่ๆ คุณมากินไหม
กินไหม
เอา
นี่ กินไหมพี่น้อง ไปเป็นพวง เอาซ้อนซดจ้ะ ไว้นี่ละ ลิ้นไหม้จ้ะ ของแซ่บ
ใบบักกอกจ้ะ
ใบบักกอก
ตับพี่น้อง
ใช่กันกินข้าว กินหลายๆลูก
ซดตับ
อุ้ย แซ่บแต่เนี่ย ลิ้นฟ้า
นี่แม่
นี่ใส่รส
ครับ
ผสมเลย บ่ขม บ่ขม
โอ้ย ปลาซิวตอนนี้ อ่อนอ้วนๆดีๆพี่น้องจ้ะ อร่อยเลย
สับเอ้ย หยอดอ่อน
เอาอะไรเนี่ย ใส่ลูกโดด ตับ
บ่ฝาด ส้มอุ้ย
ตับ
เผ็ดแล้วจ้า เผ็ดมือขาด เผ็ด
แม่ก็จะกินได้จ้ะ
หน่อยนึง
หอมพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเลยจ้ะเด้อ เก็บเอาไปเพ้นกินจ้ะพี่น้อง นี่
มื้อนี้นอนหลายรอบแล้ว นอนหลายรอบแล้ว
จ้ะ แต่ปานนั้นก็อยากนอนอีกแม่นบ่ ลูกชายก็สินอนเลยพี่น้อง แบบ
หาเหมือนหาก่อน
พี่น้องทั้งแซ่บทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ฮ้อนนี่บ่แม่นฮ้อนก้อย
อันนี้ก็เผ็ดเด้เนี่ย
อากาศมันฮ้อนจ้ะ
เออ ไม่จับออก เออ ไม่จับออก ฮะ ตามใจชอบละ
ไม่หวานดี วะ เอาจ้ะ
แม่เจี๊ยบแล้วบ่ได้เอายอดเขามา
จ้ะ แซ่บๆ เนาะ
โอ้ แต่แซ่บแล้วเนาะ
แล้วก็มา
ผักหลายมันก็บ่แซ่บเนาะ
พอแล้วพี่น้อง ของดี ตับ สุดยอดเลย
เอาลิ้นไม้คุยแซ่บ
แซ่บเลย
เอาลิ้นไม้คุยแซ่บ
หวานเนาะ
จ้ะ
ขนาดบ่ค่อยได้กิน ลูกโดดด้วยจ้ะนี่ เผ็ด
ผม นั่นคือบ้านใกล้ทาง
ติดถนนเลยพี่น้อง ติดถนนจ้ะ
โอ้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า
พี่น้อง ขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเลยจ้ะเด้อพี่น้องจ้า สำหรับผู้ที่บ่กินดิบจ้ะพี่น้อง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ช่องของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบได้จ้าพี่น้องจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่องของแม่เพ็ญ Channel ไว้นำแน่จ้ะ คนนี้ได้จ้าพี่น้อง แม่เพ็ญฮักพี่น้องสุผู้สุคนได้จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เอาเลียดมาใส่แซ่บแซ่บ สุดจวบจวบ โกโก้พี่น้องจ้า ไปเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ้า